สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาพักผ่อนที่ไร่รักฟ้าจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เป็นที่พักวิวเขื่อนศรีนครินทร์นะฮะ อันนี้เป็นมุมที่ที่พักจัดเอาไว้ให้เราถ่ายรูปเล่นกันนะครับ มีที่นั่งพักผ่อนตอนกลางคืนสำหรับใครที่ยังไม่นอน นี่คือที่พักที่เรานอนกันในคืนนี้นะครับ Exclusive Camping 6 เป็นที่พักแบบแนวเต็นท์กระโจมนะครับ เดี๋ยวพาไปชมวิวด้านหน้าที่พักกันเลยครับ ร่มรื่นอยู่นะครับ มีมุมเอาไว้ให้นั่งถ่ายรูปเล่นด้วย โอ้ของจริงวิวสวยกว่าในรูปนะครับ ลมค่อนข้างพัดเย็นเลยแหละ เรามาถึงประมาณ4โมงเย็นก็ไม่ร้อนแล้วนะครับ อากาศดี มีชุด afternoon tea เอาไว้บริการให้เราถ่ายรูปเล่นกับวิวเขื่อนแบบนี้เลยครับ ภายในที่พักของเราเป็นเตียงใหญ่นะครับ เตียงนุ่มนอนสบาย มีเครื่องปรับอากาศ มีโซฟาให้นั่งชมวิวเขื่อนจากภายในเต็นท์ได้เลย แต่ว่าที่พักที่นี่ค่อนข้างจะจองยากนะครับ ส่วนใหญ่จะเต็มตลอด ยังไงต้องลองติดต่อสอบถามประชาสัมพันธ์ดูก่อนนะครับ ห้องน้ำที่นี่เป็นห้องน้ำส่วนตัว แต่ว่าอยู่ห่างจากที่พักต้องเดินออกมาด้านหลัง ภายในมีเครื่องปรับอากาศ มีอุปกรณ์ของเครื่องใช้ต่างๆ ครบถ้วน ตอนกลางคืนเขาก็ประดับไฟสวยดีนะครับ มานั่งพักผ่อนได้ ยังไงคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมครับ